วันนี้เรากำลังจะไปที่ระยองครับ จริงๆก็ใกล้ถึงแล้วแหละ อันนี้น่าจะเป็นเขตติดต่อระหว่างชลบุรีระยองแล้ว เราจะไปถ่ายงานบ้านลูกค้าซึ่งระยะทางค่อนข้างไกลมากเลย เออเดินทางขาเดียวเนี่ยสามชั่วโมงแล้ว สำหรับการเข้าสรุป material ต่างๆเนี่ยของลูกค้าท่านนี้นะครับ จะเน้นไปทางเป็นสไตล์ cozy แต่ว่าก็เน้นเก็บของแล้วก็ดูให้พื้นที่โดยรวมเนี่ยเรียบร้อย ด้วยการใช้หน้าบานทึบมาเป็นองค์ประกอบหลักนะครับ เพราะว่า main point ของลูกค้าเนี่ยก็จะเก็บของซะส่วนใหญ่ จะมีพื้นที่ของ living room แล้วก็ master bedroom รวมถึงห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งที่ชั้น สอง ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการ built-in ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งต่างๆ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นแล้วก็ดีไซน์ออกแบบมาให้ลิงก์กับตัวเฟอร์นิเจอร์เดิมที่ลูกค้ามีด้วยครับ อย่างเช่นพวกเอ่อเตียงแล้วก็โต๊ะทำงานครับ
อ่าบ้านหลังนี้ออกแบบสไตล์อะไรครับผม
บ้านหลังนี้ก็เอาจริงๆอะมันจะเป็นสไตล์พวกโมเดิร์นเรียบๆแล้วก็จะมีแบบเล่นลูกเล่นในเรื่องของการเซาะร่องหน้าบานไปอะครับผม ถ้าสังเกตดูมันจะเป็นแบบการเซาะร่องบานเข้าไป เพิ่มลูกเล่นให้กับพวกหน้าบาน แต่ถ้าเรื่องของโทนสีอ่ะอันนี้มันจะเป็นโทนสีแบบโทนสีขาว ขาวเทา แล้วก็มีแซมเรื่องของมือจับสีดำเข้าไป เอาจริงๆถ้ามองบ้านหลังเนี้ยแบบมองแว็บแรกเนี้ยเอาจริงค่อนข้างที่แบบจะออกสบายตาใช่ครับผม
มีไฟด้วยใช่ไหมครับในนี้รู้สึกว่ามีไฟ
อืมใช่ใช่อันนี้มันจะมีเรื่องของการซ่อนเขาเรียกว่าซ่อนตำแหน่งเรื่องของตำแหน่งไฟต่างๆ แต่ละจุดอย่างตรงในเรื่องของจุดของทีวีนะอันนี้ก็จะมีเรื่องของแซมเรื่องของไฟ แอล อี ดี เป็นแนวนอนเข้าไป
อืม
เพิ่มแบบเพิ่มฟังก์ชันลูกเล่นขึ้นมาหน่อยนึงอะไรครับผม
ดูไฮไลท์โอเคครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็มีประมาณนี้
โอเคครับผม
สวัสดีครับ พบกับเรานะครับกับรายการพาไปบิ้วครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่กันที่อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองครับ วันนี้พามาชมสไตล์บ้านที่ใช้การตกแต่งเรื่องของ built-in เนี่ยเป็นสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกโทนสีขาวตอบโจทย์ท่านผู้ชมหลายท่านเลยที่ชอบสไตล์นี้นะครับ แล้วก็ดูแบบละมุนมากเลยด้านในเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ เชิญเลย สำหรับส่วนแรกเลยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ของ Living Room ชั้นหนึ่งนะครับบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบโมเดิร์นคลาสสิกในลักษณะของหน้าบานต่างๆนะก็จะมีเรื่องของลอนความเป็นร่องต่างๆนะให้ไม่ดูเรียบจนเกินไปนะครับแล้วก็ใช้สีขาวเนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักของการ built-in หลังนี้เลย ซึ่งก็เข้ากับตัวบ้านโดยรวมรวมถึงผ้าม่านต่างๆด้วยนะครับส่วนตรงนี้มีเรื่องของไฟ แอล อี ดี เข้ามาช่วยเพิ่มความสว่างแล้วก็ความอบอุ่นให้กับพื้นที่บริเวณนี้ด้วยนะครับจริงๆก็ดูแบบเป็นสไตล์ที่ดูเรียบง่ายๆ แล้วก็เรื่องของการเก็บของต่างๆเนี่ยก็มีทั้งตู้ด้านข้างซ้ายและก็ทางด้านขวานะครับรวมถึงบริเวณการเก็บของส่วนของตู้ด้านล่างเนี่ยก็มีค่อนข้างจะครบ แล้วก็ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีเรื่องของของต่างๆเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับก็สามารถเก็บของได้ต่างๆ แล้วก็ดูแบบออกมาเรียบร้อย แล้วก็บนความเรียบร้อยเนี่ยก็ยังเป็นความสวยงามของสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกสำหรับพื้นที่ของ Living Room นะครับก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันเลยดีกว่าครับ เชิญ ในส่วนของชั้นสองนะครับก็จะมีเรื่องของการ built-in ต่างๆเนี่ยทั้งสามห้องเลยที่เป็นห้องนอนทั้งสามห้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนี้กันก่อนเลย เชิญเลยครับ สำหรับส่วนแรกนะครับของพื้นที่ห้องด้านนี้นะครับจะเป็นบริเวณตัวปลายเตียง ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะตู้แล้วก็มีลิ้นชักด้วยนะครับ หน้าบานก็จะเป็นการใช้เรื่องของความเป็นหน้าบานที่เซาะร่องเนี่ยมาช่วยทำให้พื้นที่ตรงนี้ดูความเป็นโมเดิร์นคลาสสิกขึ้นมา แต่ว่าตรงนี้ก็ใช้เรื่องขององค์ประกอบสีเทาเข้ามาช่วยด้วยนะครับไม่ให้มันดูเรียบจนเกินไปนะครับจากสีขาวบริเวณนี้ แล้วก็ส่วนบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิ้นชักเก็บของต่างๆ ซึ่งก็ค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นหน้าบานเปิดเก็บของแล้วก็ด้านในเนี่ยค่อนข้างจะลึกแล้วก็กว้างมาก ส่วนบริเวณนี้จริงๆแล้วดีไซน์ออกมาก็จะตั้งใจเพื่อจะตั้งทีวีบริเวณ top ของตัวตู้ตัวนี้นะครับ จริงๆถ้ายังไม่มีเรื่องของการใช้งานทีวีเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของนั่งทำงานแล้วก็อ่านหนังสือต่างๆ ตรงนี้ก็ยังทำได้ มีเรื่องของตำแหน่งปลั๊กไว้เสียบอุปกรณ์สมาร์ทโฟนต่างๆรวมถึงอุปกรณ์ใช้งานต่างๆได้เนี่ยค่อนข้างจะครบเลยครับบริเวณนี้ถัดมาก็จะเป็นพื้นที่ของตู้เสื้อผ้าบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ใช้เรื่องของมือจับเนี่ยเข้ามาช่วยเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานเวลาเราเปิดปิดหน้าบานตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของหน้าบานไม่ต้องกังวลเลยเรื่องของการปิดและจะกระแทกนะครับ เพราะว่าเราก็ยังใช้เรื่องของ fitting ที่เป็น soft close เข้ามาช่วยด้วย ส่วนบริเวณนี้เราก็ดีไซน์ออกมาเป็นชั้นวางของอาจจะเป็นเครื่องสำอางหรือว่าของใช้งานต่างๆ ที่เราหยิบจับใช้งานง่าย ๆเลยนะครับ ด้านบนก็ วางเรื่องของพระบูชาต่างๆก็เป็นลักษณะหิ้งพระแล้วก็ใช้ไฟ แอล อี ดี เข้ามาช่วยเพิ่มความสว่างส่วนนี้ได้ด้วยบริเวณตรงนี้ถ้าเป็นหน้าบานทึบอาจจะดูอึดอัดแล้วก็ดูแคบจนเกินไปนะครับส่วนนี้ก็ดีไซน์ออกมาเป็นหน้าบานกระจกเงาเอาไว้ recheck เรื่องของการแต่งตัวต่างๆรวมถึงทำให้พื้นที่ตรงนี้ดูกว้างขึ้นด้วยครับสำหรับห้องนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถัดมาครับก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเช่นกันนะครับแต่ว่าพื้นที่ของห้องนี้จริงๆแล้วค่อนข้างจะมี space ที่ประมาณหนึ่งไม่ได้มากเท่ากับห้องเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ดีไซน์เรื่องของบริเวณตู้เสื้อผ้าเนี่ยอยู่ด้านข้างกับเตียงจากพื้นที่บริเวณข้างเตียงไม่ว่าเราจะเป็นการเดินหรือว่าการขึ้นบนเตียงต่างๆตรงนี้นะครับก็ค่อนข้างจะมีพื้นที่แล้วก็มี space ไม่เยอะเท่าไหร่เราก็ดีไซน์ออกมาเป็นตู้เสื้อผ้าที่เป็นหน้าบานเลื่อนครับตรงนี้ก็ลดเรื่องของระยะที่เราจะเปิดปิดตัวหน้าบานตรงนี้ได้รวมถึงการใช้งานรวมถึงฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างครบไม่ต่างจากห้องที่แล้วเลยนะครับส่วนบริเวณด้านนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการวางของใช้งานต่างๆที่เป็นลักษณะคล้ายกันกับห้องที่แล้วนะครับโดยรวมตรงนี้แม้ว่าพื้นที่จะจำกัดแต่ว่าการใช้งานเรื่องของการเก็บเสื้อผ้าต่างๆก็ยังครบเหมือนกันครับแต่ว่าส่วนนี้ก็ยังใช้เรื่องของกระจกเงามาเพิ่มความกว้างให้กับพื้นที่ของห้องด้วยแล้วก็ก่อนที่เราจะออกไปทำธุระต่างๆบริเวณภายนอกนะครับเราก็ยังสามารถ recheck เรื่องของเอ่อเสื้อผ้าต่างๆได้จากกระจกเงาบริเวณนี้เลย และสำหรับห้องนี้นะครับก็เป็นลักษณะของตู้เสื้อผ้าเช่นกันนะครับเรื่องรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็อ้างอิงแล้วก็ดูมาให้ใกล้เคียงกับการใช้งานทั้งสองห้องเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นช่องวางของต่างๆอาจจะเป็น figure model ก็สามารถใช้งานแล้วก็วางตรงนี้ได้ด้วยเพราะว่าจริงๆห้องนี้เเจ้าของห้องเองก็เป็นน้องผู้ชายซึ่งกำลังเป็นวัยเรียนด้วยนะอาจจะเป็นของใช้งานส่วนตัวหรือว่าของเล่นต่างๆเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะก็วางบริเวณนี้ได้เลยแล้วก็ระยะของตู้เสื้อผ้าต่างๆก็ทำออกมาได้ใหญ่แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างจะครบเต็มประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าจากพื้นที่ที่เป็น space ประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็ยังดีไซน์ออกมาที่เป็นตู้เสื้อผ้าตรงนี้ค่อนข้างจะเป็น space ที่พอเหมาะแล้วก็พอดีกับตัวโดยรวมของห้องทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็รายละเอียดประมาณนี้เลยครับเป็นสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกตอบโจทย์สำหรับท่านผู้ชมหลายท่านแน่นอนนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจเรื่องของงาน built-in อยากได้คำปรึกษาหรือว่าอยากให้ทางทีมงานเนี่ยเข้าไปดูแลเรื่องการวัดหน้างานดูแลรายละเอียดเรื่องงาน built-in ต่างๆเนี่ยก็สามารถ inbox เข้ามาในแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อต่างๆเนี่ยเราขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ดีนะ
มาสามชั่วโมงอะสามชั่วโมงถ่ายสิบนาที
เออ
ถ่ายเร็วมากสามชั่วโมงสิบนาที
ก็เราขับรถมาจากพุทธมณฑลสายห้าแหละแล้วก็ที่นี่บ้านฉางระยองระยะทางประมาณเกือบสามร้อยโลมั้งสองร้อยห้าสิบหกหรือสองร้อยหกสิบนั่นแหละก็เสร็จงานแล้วขับรถมาสามชั่วโมงแล้วเดี๋ยวกลับอีกสามชั่วโมงแจ๋ว <laughs> คุ้มค่าเหนื่อยมาก